โอเคสวัสดีนะครับสวัสดีน้องนองทุกคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่แบบฝึกหัดที่4.26แล้วก็พบกับผมนะครับในช่อง lobby center นะครับสำหรับคลิปนี้เนาะอยากฝากน้องๆอง,องทุกคนเลยนะครับว่าอย่าลืมนะจ๊ะทุกๆครั้งที่ดูคลิปวิดีโอการสอนของช่อง lobby center นะให้ตรวจสอบความถูกต้องได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะครับเพื่อการลงคลิปอย่างรวดเร็วและก็ทันใจผมเนี่ยไม่สามารถที่จะตรวจสอบก่อน การลง YouTube ได้อย่างแบบอย่างละเอียดขนาดนั้นอ่ะคือบางทีอ่ะผมต้องรีบลงนะครับเพื่อที่ให้น้องๆเนี่ยสามารถที่จะดูได้แบบทันทีอืมก็คือพี่ต้องทําแข่งกับเวลาเนาะเพราะฉะนั้นฝากน้องๆขอโทษน้องๆด้วยจริงๆนะครับสําหรับบางทีที่ถ้าเกิดผมเผลอคิดอะไรผิดพลาดหรือเขียนอะไรผิดพลาดลงไปเพราะว่าการตรวจสอบเนี่ยมันค่อนข้างที่จะลําบากสําหรับเวลาที่มันกระชั้นชิดเนาะโอเค แล้วก็ปิดภาพประการใดครับขออภัยไว้ตรงนี้ด้วยนะ <c oughs> ครับมาดูกันสหรับฝึกหัดที่4.26อันนี้เนาะเราก็จะพูดกันถึงเรื่องของออการแสดงการหาคำตอบนะครับในเรื่องของร้อยละร้อยละแต่เป็นร้อยละแบบ2ขั้นตอน2ขั้นตอนคำถามคือ พี่มัน2ขั้นตอนอยังไง2ขั้นตอนอยังไงนะน้องๆก็มาดูกันนะครับว่าสองขั้นตอนลักษณะนี้ที่เขาให้เราทำเนี่ยเป็นลักษณะที่สมสมติว่าเราคิดร้อยละในครั้งแรกเสร็จแล้วเราต้องคิดร้อยละอีกครั้งหนึง่งร้อยละอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยคิดร้อยละ2ครั้งแบบเน,นี้ยเขาจะเรียกว่าร้อยละ2ขั้นตอนเนาะจริงๆแล้วก็ไม่ได้มีอะไรมันก็เหมือนการที่ถ้าโจทย์ข้อนี้มันคือการที่เรา ขายโทรศัพท์ต่อไปสองครั้งเราขายคนนึงอีกคนนึงขายอีกคนหนึ่งโดยที่แต่ละคนเนี่ยก็จะได้กําไรหรือว่าขาดทุนไปคนละแบบคนละแบบอ่ะมาดูกันของเรานะครับดาวซื้อโทรศัพท์มือถือราคา1 8 0 0งบาทขายให้เดือนขาดทุน10%เนะครับเดือนนําไปขายต่อให้เพจขาดทุน5%เรซเพจซื้อโทรศัพท์มือถือมาราคาเท่าไหร่ขั้นตอนแรกเลยที่ผมจะทำก็คือการไฮไลท์เนาะอ่ะเรามาไฮไลท์กัน ประโยคแรกที่อไอไล่ก็จะเป็นดาวซื้อโทรศัพท์มือถือราคา1,800บาทนะครับประโยคที่2ก็คือขายต่อให้เดือนขาดทุน10%อร์นตอันนี้คือขายไปแล้ว1ครั้งเนาะขาดทุนไป10%เนาะทีนี้เดือนนำไปขายต่อให้เพชรขาดทุนอีกเท่าไหร่ครับ5% 5%นะเดือนเอาไปขายต่ออีกรอบนึงนะขาดทุนอีกห้าเอราโอเคคำถามคือเพชรซื้อโทรศัพท์มือถือมาราคาเท่าไหร่ก็คือก็คือ เดือนขายให้เพชรไปราคาเท่าไหร่อันนั้นแหละก็คือราคาที่เพชรซื้อมาถูกไหมครับถูกไหมครับนะโอเคอันนี้ก็จะเป็นอีกข้อความหนึ่งเนาะที่ผมไฮไลท์ไว้นะครับตรงนี้ผมจะไม่ได้เขียนด้วยมือนาะเพราะเห็นน้องๆหลายคนบอกว่าพี่เขียนลายมือไม่สวยหนูอ่านไม่ออกอะไรเงี้ยผมก็จะมาลองทําให้ดูว่าถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นน้องๆจะเข้าใจกันง่ายขึ้นไหมอะไรเงี้ยครับก็มาดูกันเนาะถ้าเกิดไม่ชอบอะไรก็สามารถจะคอมเมนต์ได้ข้างล่างได้เนาะแต่ว่าอย่าแรงอย่าแรงอย่าพูดแรงก็พอใจน้อย โอเคครับวิธีที่1นึ่ขาให้ใช้การเทียบสัดส่วนของจํานวนนับเขาให้ใช้สัดส่วนจํานวนนับวิธีการนี้ไม่ยากไม่ยากขั้นตอนแรกก็คือให้เราเอาอะไรที่ไม่ใช่เปอร์เซ็นตนะ์มาเขียนก่อนซึ่งก็คือสีแดงเนาะดาวซื้อโทรศัพท์มือถือมาราคา1800บาทแล้วก็เขียนไว้นะครับต่อมาทำยังไงต่ออ่าแล้วก็ไอ,อที่เป็นเปอร์เซ็นต์อะไรมาเขียนต่อนะครับซึ่งก็คือเรา พิจารณาทอดแรกก่อนเนาะทอดได้ก็คือสีเขียวก็คือเราจะขายไปแล้วขาดทุน10%ก่อนนะเราจะขายให้เดือนไปก่อนนะครับแล้วก็เขียนไว้เนาะว่าขายให้เดือนขาดทุน10%ของราคาที่ซื้อมาจริงๆของราคาที่ซื้อมาไม่ต้องเขียนก็ได้แต่ว่าผมอยากให้เราชัดเจนว่าเอ้ย10%ตัวเนี้ยเป็น10%ของราคาที่ซื้อมานะแต่จริงๆมันไม่ต้องเขียนก็ได้นะครับพอพูดถึงเรื่องของกําไรขาดทุนอะไรเงี้ยเ่ะโอเคต่อมาครับสิ่งที่เราจะทําเราก็ดูว่าเอ้ย ถ้าขายให้เดือนไปแล้วขาดทุน10%หมายความว่าดาวเนี่ยขายให้เดือนไปกี่เปอร์เซ็นต์อ่าแล้วก็เอาเต็มๆมก็คือ100ลบออก30%ที่เราขาดทุนไปนะครับก็จะเหลือเท่าไหร่เนี่ย90%ของราคาที่ซื้อมาเนาะถูกไหมถูกไหมอ่านะครับทีนี้เนี่ยเราก็ต้องคิดก่อนว่าไอ90้90%ของราคาที่ซื้อมาเนี่ยคำว่าของเราก็จะเปลี่ยนเป็นคูณเนาะ ถูกไหมครับตามเรื่องของเศษส่วนจำนวนนับวิธีการของมันของก็จะเปลี่ยนเป็นคูณส่วนราคาที่ซื้อมาก็คือรู้อยู่แล้ว1นึ่งบาทนะครับก็จะเขียนออกมาหน้าตาแบบนี้นะครับเดือนซื้อมา90ส่วนร้อยก็คือ9 0เปอร์เซ็นต์นะครับของเปลี่ยนเป็นคูณเนาะแล้วก็1นึ่งนะครับก็คูณเข้าไปทีในเรื่องการคูณเศษส่วนแล้วก็เศษคูณเศษส่วนคูณส่วนนะครับหน้าตาก็จะออกมาเป็น90คูณกับ1นึ่นะครับแล้วก็หารด้วย 1น0นั่นเองนะครับทีนี้การคิดคำนวณเนาะแล้วก็เอาเลขศูนย์สองตัวจาก1800เนี่ยตัดไปตัดไปกับเลขศูนย์สองตัวข้างล่างนะครับก็คือจาก100ก็จะตัดไปก็จะเหลือแค่90คูณกับ1น8นะครับผลลัพธ์ที่ออกมาคูณออกมาแล้วก็เอามาตั้งคูณปกติเนาะคราวนี้เนี่ยผมไม่ได้ทดให้ดูเพราะว่าผมไม่ได้ผมไม่ได้เขียนด้วยมือนะครับดังนั้นน้องๆ้องก็ อาจจะต้องไปคิดเองนะครับระหว่างตรงนี้90คูณกับ108นะครับก็จะออกมาเป็น9,720บาทนะครับออกมาเป็น9,720บาทเนาะอ่ะทีนี้เนี่ยเราก็ต้องมาคิดแล้วว่าเอ้ยเนี่ยคือเดือนเนี่ยซื้อมา9,720บาทถูกไหมครับเดือนซื้อมา9,720บาทแต่สีเหลืองเห็นไหมเดือนนำไปขายต่อให้เพชรเนี่ยเอาไปขายเพชรต่ออีกรอบหนึ่งขาดทุนมาอีก5% ขาดทุนมาอีกห้าเปอร์เซ็นหมายความว่างไงอ่าแล้วก็มาบอกเนาะว่าอ่านเนี่ยเดือนอ่ะขายต่อให้เพจขาดทุน5ขาดทุน5้า5หมายความว่างไงหมายความว่าขายไปเท่าไหร่ครับขายไปหนึ่ลบด้วยห้าเนคือเต็ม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 หนึตรงนี้ก็คือเก้าพันเจ็ดริบมื่อกี้นะครับเก้าพัเมื่อกี้คือหนึอยเปอร์เซ็นต์นะลบไปอีกห้าเปอรเซ็นต์ของเก้าพันริบนะครับออกมาเป็น 95%ของราคาที่ซื้อมาซึ่งซื้อมาเท่าไหร่ล่ะก็9,720นั่นแหละอ่าโอเคทีนี้เดือนเนี่ยขายไป95%หรือว่าเพรเนี่ยซื้อมา95%ของราคาที่เดือนเคยซื้อมานะครับดังนั้นตรงนี้เราสามารถที่จะเปลี่ยน95%ให้กลายเป็น95ส่วน100คำว่าของเปเป็นเครื่องหมาย คูนะครับส่วนราคาที่ซื้อมาก็คือ9 7 2 0เจร้อยเมื่อกี้นะครับเขียนได้หน้าตาแบบนี้ก็คือเพชรซื้อโทรศัพท์มา95สห้าส่วน100คูณด้วย9,720นเจ็ดรอ่ะครับทีนี้ปกติเลยเศษคูณเศษส่วนคูณส,ส่วนเนานะในการคูณเศษส่วนนะครับหน้าตาก็จะออกมาเป็น9 5คูณกับ 7, เจ็ดเก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบนะครับส่วนด้วยหนะึ่งร้อยเนาะ ทีนี้เลขศูนย์ตัวบนตัดกับตัวล่างได้1ตัวนะครับหน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับตัวบนอยู่ไหนตัวบนก็อยู่ตรง9,720น้ั่นแหละตัดเลขศูนย์ไปตัวหนึ่งข้างล่างจาก100ก็ตัดเลขศูนย์ไปตัวหนึ่งก็กลายเป็น10เนาะทีนี้เราลองตัดด้วยแม่5ดูนะครับเอาแม่5ตัดกับ10ข้างล่างก็จะออกมาเป็น2ถูกไหมห้าสองสิบก็จะเหลือแค่2เนาะส่วนข้างบนก็จะตัดกับ95นะครับออกมาเป็น ส9นะครับส่วนตัวข้างหลังก็เอาแม่2ตัดกับข้างบนอีกนะครับ,บก็จะออกมาเป็น486นะครับ,บอ่าทีเนี้ยเนี่ยปัญหาของการที่ผมไม่ได้เขียนด้วยมือนะครับปัญหาของผมตรงที่ผมไม่ได้เขียนด้วยมือผมก็จะไม่สามารถที่จะทดให้น้องๆดูได้นะแต่ถ้านน้องชอบแบบนี้ก็จะทําให้ดูแบบนี้นะครับเพราะอะไรมือผมไม่สวยอ่าโอเคเราก็คูณตัวเลขไปปกติหน้าตาก็จะออกมาเป็นอ่าแบบนี้ครับ9,234ไม่ได้ทดให้ดูเหมือนกัน อ่โอเคเราก็จะเห็นแล้วนะครับว่าเนี่ยคือราคาที่เพจซื้อมาซึ่งมันก็ตรงกับคําถามอยู่แล้วนะครับก็ถามว่าเพรซื้อมาเท่าไหร่แล้วก็ตอบไปด้วยเลขไทยเนาะว่าเนี่ยอตอบเอาไปตอบนะขีดเส้นใต้สเส้นด้วยสีแดงนะครับเพรซื้อโทรศรัพท์มา9,234บาทนะครับในหลักการคูณน,นั้นไปลองคูณกันดูไปลองคูณก,กันดูนะครับอ่าโอเค โอเคนะครับสำหรับวิธีที่2นะครับในการเทียบปัญญัตยานเนาะแน่นอนวิธีทําของมันคือการที่เราต้องเอาเปอร์เซ็นต์มาวางไว้ก่อนเอาเปอร์เซ็นต์มาวางไว้ก่อนซึ่งขั้นตอนแรกเลยเนี่ยอย่าลืมนะดาวเนี่ยขายให้เดือนขาดทุนไปเท่าไหร่ครับสิขาดทุนไปขาดทุนไป10%เนาะหมายความว่างไงอ่ะก็จะหมายความว่าดาวเนี่ยขายไปเท่าไหร่ครับเอา100%ลบด้วย10%นนะครับก็คือ เต็มๆเนี่ยมันคือ100ลบไอ้ที่ขาดทุนไป10%ก็จะเป็นราคาที่ดาวขายให้เดือนไปถูกไหมอ่าตรงนี้ซึ่งขายไปเป็นเท่าไหร่ครับ9กของราคาที่ซื้อมาเนาะของราคาที่ซื้อมานะครับต่อมาเราก็ต้องมาดูก่อนว่าในการเทียบบัญญัติยางเนี่ยเราต้องให้ความหมายทุกๆครั้งทุกๆครั้งเนาะแสดงว่า90%ของราคาที่ซื้อมาเนี่ยหมายความว่ายไง หมายความว่าถ้าเกิดว่าดาวเนี่ยซื้อโทรศัพท์มา100บาทจะขายไปเท่าไหร่ครับจะขายไป90บาทถูกไหมจะขายไป90บาทเนาะก็ะคือ90%เทีนี้คําถามคือทุกครั้งที่เราเทียบบัญญัติยางเราต้องเทียบกับเลขอะไรก่อนนะเลข1เลข1เสมอเลยนะครับดังนั้นตัวนี้เราก็จะเห็นว่าถ้าดาวซื้อมา1บาทละ่ะจะขายให้เดือนเท่าไหร่เราก็ต้องดูว่า a จาก100เนี่ยจากตัวเลขข้างหน้าเนี่ยทำยังไงให้ได้1นะครับก็คือจาก100ทํายทังไงให้กลายเป็น1ก็คือหารด้วย100ถูกไหมหารด้วย100ถึงจะกลายเป็น1นะครับดังนั้นเนี่ยแสดงว่าเขาขายให้เดือนไป90ต้องหารด้วย100เหมือนกันนะครับหารด้วย100เหมือนกันก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้แต่คําถามคือดาวขายให้เดือนไป100บาทเอ็ดดาวขายให้เดือนไป1นบาทหรือเปล่าเปล่าดาวไม่ได้ขายให้เดือนไป1นบาท ดาวขายให้เดือนไป1 8 0 0บาท1800บาทนะครับดังนั้นก็ดูว่าเอ้เอ้ดาวเนี่ยซื้อมา1800บาทถูกไหมครับดาวซื้อมา1800บาทหมายความว่าดาวจะขายให้เดือนไปเท่าไหร่แล้วก็ดูว่าดาวซื้อมา1800บาทเนี่ยได้มาจากการที่เอา1มาทำอะไรให้ได้1800บาทก็คือต้อง คูณด้วย1800น้บาทนั่นเองนะครับถึงจะได้1800บาทเนาะดังนั้นแสดงว่าจะขายให้เดือนไปเท่าไหร่ครับอ่าข้างหน้าทำยังไงข้างหลังทำด้วยแสดงว่าเราจะกลายเป็น90ส่วนร้อยก็ต้องคูณด้วย1800บาทเหมือนกันนะครับซึ่งในการคูณเศษส่วนเราก็เอาเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนเนาะหน้าตาก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ก็คือเป็น90คูณกับ1800บาทนะครับแล้วก็หารด้วย100นะครับ ศูนย์บนตัดศูนย์ล่างได้2ตัวเนาะเหมือนเหมือนกับข้างบนเลยเนาะเหมือนกับวิธีทําก่อนหน้านะครับหน้าตาก็จะออกมาเป็น90คูณด้วย108่นดะครับคูณด้วย108ตัวนี้ก็ไปตั้งทดเลขเอานะครับหน้าตาผลลัพธ์ก็จะออกมาเป็น9ก้าพันเจตัวนี้9720ก็คือราคาที่ดาวเนี่ยได้ขายให้เดือนไปดาวได้ขายให้เดือนไปนะครับ แสดงว่ามันก็คือราคาที่เดือนซื้อมานี่ยแหละเดือนหรือซื้อมานี่ยแหละก็จะกลายเป็นทุนของทุนของเดือนอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวเดือนจะเอาไปขายให้เพชจถูกไหมอ่างั้นเรามาดูต่อกันนะครับมาเรามาดูต่อกันเดือนเนี่ยขายต่อให้เพจไปกี่เปอร์เซ็นต์นนะห้าเปอร์เซ็นต์อ่าโอเคนะครับการที่ขายให้เดือนเอ่อการที่เดือนเนี่ยขายให้ไป 95%เนี่ยหมายความว่าไงครับหมายความว่าถ้าเกิดเดือนเนี่ยซื้อมา100บาทเดือนก็จะขายไป95บาทถูกไหมเดือนก็จะขายไป95บาทขายให้เพชรนะเนาะทีนี้คําถามคือในการเทียบประหยัดตัยางทุกครั้งเราจะเทียบกับเลข1ก่อนเสมอเราจะเทียบกับเลข1ก่อนเสมอนะครับดังนั้นตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องเทียบว่าเออถ้าเกิดเดือนซื้อมา1บาท แล้วเแล้วเดือนจะขายไปเท่าไหร่วิธีการดูนะครับเราก็แค่เอา100ตัวนี้จะต้องทำยังไงครับทำยังไงให้ได้1นึ่งนะอ่าหารด้วย100ถึงจะได้1ถูกไหมครับดังนั้นไอตัวเลขข้างหลังก็เลยต้องหารด้วย100่งร้อเหมือนกันตัวเลขข้างหลังก็เลยต้องหารด้วย100เหมือนกัน95ก็เลยต้องหารด้วย100เช่นกันเนาะเช่นกันนะครับอ่าต่อมาเรามาดูจริงๆแล้วเนี่ย เดือนเนี่ยซื้อมาหนึ่งหนึ่งบาทหรือเปล่าล่ะเปล่าเดือนไม่ได้ซื้อมาหนึ่งบาทแน่แน่เดือนไม่ได้ซื้อหนึ่งมาหนึ่งบาทแน่แน่เดือนซื้อมาเท่าไหร่นะจาได้ไหมที่เราคิดกันเมื่อกี้อ่าเดือนซื้อมาเก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบบาทถามว่าเก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบบาทเนี่ยทํำยังไงทํายังไงถึงจะได้เก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบาทต้อหนึ่งมาทําอะไรครับอ่าหนึ่งต้องคูณกับ 9,720ถึงจะได้9,720ถูกไหมตัวข้างหลังก็เลยต้องคูณด้วย9,720ด้วยเหมือนกันด้วยเหมือนกันนะครับตรงนี้เนี่ยเราก็จะออกมาเป็นเศษส่วนคูณกันนะครับออกมาเป็นเศษส่วนคูณกันก็แสดงว่าเราก็ต้องเอาเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนนะครับก็จะออกมาเป็น9 5คูณด้วย972คูณเศษปุ๊บหารด้วย 10หารด้วย10นะครับวิธีการก็ตัดทอนเศษส่วนเหมือนที่เราเคยทําไปในวิธีการเศษส่วนจํานวนนับนะครับก็จะออกมาเป็น19คูณกับ486หน้าตาออกมาเป็น9,234นะครับเราก็สามารถจะตอบได้เลยนะว่าเพจซื้อมาเท่าไหร่ถูกไหมครับก็จะได้ว่าเพจซื้อโทรศัพท์มา9,234บาทนั่นเองนะครับ แตกเหมือนกันเนาะขายทอดๆอดกันมาแล้วตัวเลขลงท้ายด้วยเลข4ีปกติก็ไม่ทํากันก็สําหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลากันไปก่อนเนาะถ้าชอบหรือไม่ชอบยังไงก็สามารถจะคอมเมนต์กันไว้ได้ข้างล่างนะครับสอนผิดสอนถูกยังไงก็ไปคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะบอกเพื่อนด้วยโอเคงั้นสหั่วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับบ๊ายบาย